เพื่อรสชาติที่ดีของกาแฟทุกแก้ว ผมเลือกใช้ใหม่ Falcon Professional นม ยู เอช ที สำหรับตีฟอง ตีฟองขึ้นง่าย เก็บไว้ได้นาน เหมาะกับมืออาชีพอย่างผม นม ยู เอช ที ตีฟองต้อง Falcon Professional
สิบสี่ งานจัดพร้อมกัน One Stop Shopping Expo อลังการเฟอร์นิเจอร์ แต่งบ้าน แต่งสวน อุปกรณ์ทำบ้าน ผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงาน เปิดเมืองเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์ไฮเทค พันไม้และสัตว์เลี้ยง Wedding Studio เพื่องานแต่ง สินค้าเพื่อแม่และเด็ก แฟชั่นและเครื่องประดับ สนุกสุดเหวี่ยงกับเหล่าศิลปินดาราช็อปเพลินๆกับสินค้าโอท็อปเที่ยวทั่วไทยย้อนอดีตกับ แปด ตลาดน้ำตำนานอร่อย งานเดียวครบ จบทุกความต้องการ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายเข้มข้นโดนทุกคำกับพริกเนื้อเนื้อกระเทียมเน้นๆ
สุกี้จะอร่อยต้องอยู่ที่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
สูตรพริกกะเหรี่ยงมีจำหน่ายแล้ว
พบกับฮีโน่ห้าร้อย Victor ใหม่ได้แล้ววันนี้
เบลล่าชอบออกไปค้นหาอะไรใหม่ๆ
Excuse me, where's the Bird's Nest Stadium?
รู้แล้วต้องทำแบบนี้
ไม่ว่าเจอสถานการณ์ไหน ผมก็พลิ้วคืนทรงสวยได้เสมอ ใหม่ Sunsilk พร้อมเทคโนโลยี Flexi Shield และ Argan Oil ช่วยบำรุงผมให้มีน้ำหนักคืนทรงสวยได้เสมอ
Excuse me เขาจะเข้าใจเปล่าว่าเราอยากไปดูแพนด้า
ผมก็คนไทยครับ
ใหม่ Sunsilk เพื่อผมพลิ้วคืนทรงสวยพร้อมทุกสถานการณ์
สนุกสุดเหวี่ยง กับบลิซาร์ดสามรสสุดฮิต ชอบรสไหนจัดเลย สุดได้อีกที่ Dairy Queen
แค่ช้อนเดียวจะล้างเราทั้งหมดได้ไงเนี่ย
ใจเย็นๆทุกคน สไลด์ช้อนเดียวก็เอาอยู่
สไลด์เลมอนเทอร์โบช้อนเดียวเอาอยู่